สวัสดีครับ เอกชีวิตดีเมื่อที่ใช่ เฮ้งๆปังๆรวยๆครับ มีเพื่อนต่างประเทศโทรมาเนื่องจากคลิปที่แล้วคลิปแบ่งดอกไม้นะครับผม เพื่อนที่อยู่ประเทศต่างประเทศนะไม่สามารถแบ่งดอกไม้ได้ เพราะว่าไม่สามารถโยนดอกไม้ลงไปในแม่น้ำได้ เพราะว่า ผิดกฎหมาย ดังนั้นวิธีแก้มีดังนี้นะครับผม ท่าน ที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าท่านที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆ ก็สามารถแบ่งดอกไม้ได้ที่บ้านนะครับผม โดยการไปเก็บ ยอดต้นไม้ยอดดอกไม้หรือไปซื้อดอกไม้มาหนึ่งกำมือ แล้วไปที่ห้องครัวนะครับผมไปที่อ่างล้างหน้าห้องครัวหรือว่าซิงค์น้ำ ที่มีน้ำไหลนะครับผม เปิดก๊อกน้ำให้น้ำไหลลงไปนะครับ นำดอกไม้ที่เราซื้อมากำไว้ในมือแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งข้อผิดพลาดความล้มเหลวปัญหาอิจฉาริษยาปัญหาที่ มีคนที่จะคิดประทุษร้ายทำลายเราให้หมดไปสิ้นไป ขอปัญหาต่างๆนานา ตั้งแต่ปัญหาในตัวเราถึงปัญหาในคนในครอบครัว รวมถึง ความไม่ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายต่างๆให้หมดไปสิ้นไปหลังจากนั้น ก็แบ่งดอกไม้ ที่อยู่ในกำมือเป็นสองกำกำหนึ่งอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา โยนข้างใดข้างหนึ่งลงไปในอ่างน้ำหรือซิงค์น้ำที่มีน้ำไหล แล้ว ขอให้สิ่งที่ไม่ต้องการไหลออกไปจากชีวิตนะครับผม ส่วน ที่เหลืออีกหนึ่งกำมือนำไปตั้งไว้บนหิ้งพระหรือรูปเคารพบูรพมหากษัตริย์ของเราหรือรูปเคารพ บุคคลที่เราเคารพนับถือ ไปตั้งจิตอธิษฐานขอผลสำเร็จในทุกๆด้านจงบังเกิดแต่ตัวเราและครอบครัวขอผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานตำแหน่งงานการเลื่อนตำแหน่งงานผลงานแผนงานต่างๆรวมถึง รายรับที่จะเกิดขึ้น ขอได้ในทุกๆด้านนะครับผม โอเคนะครับตอนต่อไปผมจะมาบอกกล่าวในสิ่งที่ดีๆให้แก่ท่านจากเอกชีวิตดีเมื่อที่ใช่เฮงๆปังๆรวยๆครับ